อีกอันหนึ่งเรื่องเกี่ยวกับเงินเลยฮะ
อ่าครับ
ผมมาถามเด็กส่วนใหญ่เด็กปี 4 ปี 3นั่นเรียนกับผมเนี่ยผมบอกว่าพอจบไปแล้วเนี่ยต้องการอะไรเขาบอกว่าอยากประสบความสำเร็จครับ
อ่า
ผมบอกว่าประสบความสำเร็จมันกว้างไปถ้าคุณอยู่กับคำนี้คุณจะอยู่จนกระทั่งคุณเกษียณเลยแหละแต่คุณจะไม่รู้เลยมันคือสำเร็จอะไรคือสำเร็จผมอยากรวยครับเริ่มชัดขึ้นเนาะสำเร็จคือความรวยซึ่งไม่ได้ผิดนะครับจะบางคนบอกสำเร็จไม่เกี่ยวกับความรวยก็ได้แล้วแต่นิยามแต่ละคนไม่เหมือนกันแต่คนนี้บอกว่าสำเร็จคือความรวยผมก็ถามต่อว่าแล้วรวยวัดไงคุณวัดจากอะไรเหรอคุณวัดจากรายได้หรือคุณวัดจากสินทรัพย์หรือคุณวัดจากอะไร
อืม ครับ อืม
ก็บอกอ๋องั้นผมวัดจากรายได้ครับอาจารย์เริ่มดีขึ้นตอนนี้วัดรายได้แล้วนะ คำถามสุดท้ายคือรายได้เท่าไหร่อ่ะที่คุณจะเรียกว่าคุณรวยคุณบอกมาผมว่าผมขอเดือนละล้านพอเลยอ่ะชัดขึ้นคราวนี้ผมบอกว่าพอคุณมีเป้าหมายแบบนี้ชัดแทนที่คุณจะบอกว่าผมอยากประสบความสำเร็จเปลี่ยนมาเป็นผมอยากมีรายได้เดือนละล้านเนี่ยผมจะบอกเขาเลยว่าทางคุณจะชัดขึ้นรายได้เดือนละล้านเนี่ยทำงานราชการได้ไหมซึ่งบางคนเขาแซวผมบอกได้ครับ
อืม <laughs> แต่ว่า
ได้แบบนี้ไม่ควรนะครับคือได้แบบนี้ไม่ควร
ครับครับ แหมใช่ครับจะสวนแบบนั้นเหมือนกันอาจจะได้ครับ
ได้ครับ คืออย่างนี้ราชการมันไม่ตอบโจทย์
ครับ
แม้กระทั่งเอกชนเนี่ยเดือนละล้านก็ยังแทบจะหูคุณต้องเป็น
โอ้
CEO ระดับท็อปอ่ะใช่
ใช่ใช่ระดับท็อปของบริษัทใหญ่อืม
คือ ผมว่าทางคุณต้องเป็นผู้ประกอบการอย่างเดียวถ้าคุณอยากมีรายได้เดือนละล้านเนี่ยแล้วไม่ได้แปลว่าคุณจบแล้วคุณต้องเป็นผู้ประกอบการเลยนะแต่คุณต้องมีเป้าหมายว่าเฮ้ยเราทำงานพวกนี้แต่คุณอยากได้รายได้เดือนละล้านคุณต้อง
ครับ
move เป็น entrepreneur อย่างเดียวมันถึงจะตอบโจทย์ซึ่งภาพมันจะชัดขึ้นกว่าผมอยากประสบความสำเร็จในชีวิตโอ้โหทางเลือกหลากหลายมากเลยอะแล้วมันไม่รู้มันคืออะไรคือความสำเร็จในชีวิตไง
อืมอืม อืม อืม
ผมก็เลยชวนเขามานั่งคิดอะไรแบบนี้แล้วมันก็จะออกมาเป็น Goal เป็น indicator ที่มันมีความชัดเจนขึ้น
อืมอืม อืม
แต่ผมไม่ได้บอกว่าเซตวันนี้แล้วห้ามเปลี่ยนตลอดชีวิตนะ
อ่าครับ
คือวันหนึ่งคุณรู้สึกว่ามันไม่ใช่คุณคุณอยากเปลี่ยนก็ไม่มีใครห้ามเปลี่ยนได้แต่ขอให้คุณ
อืมอืม นิยามเป้าหมายที่ชัดเจนก่อน
มีเป้าที่ชัดเจน ใช่ครับ